ภาพครูที่เราเคยเรียนที่OpenDurianครับก็คือแบบแทรกเข้ามาในหัวเลยว่าเออข้อนี้แบบเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยอย่างผมเนี่ยผมยื่นแพทย์ยื่นทันตะผลที่ออกมาก็คือติดทั้งแพทย์ติดทั้งทันตะเลยชิสนุพงษ์มณีรัตน์ครับผมกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยพะเยาคณะแพทยศาสตร์สาขาแพทยศาสตร์บัณฑิตครับที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับจะเป็นชีววิทยาเรียนกับครูพี่หนุ่มเขาก็จะมีเทคนิคการจำเขาสรุปทุกอย่างที่เราต้องใช้สอบไม่ยืดเยื้อเลยครับอังกฤษกับครูดิวเขามีทริคที่สามารถแบบอ่านแล้วตอบได้เลยอ่านแล้วแบบตัดช้อยได้เลยมันก็จะช่วยแบบประหยัดเวลาได้ด้วยวิชาฟิสิกส์ที่ผมแบบอ่อนเขาสรุปเนื้อหาที่แบบครอบจักรวาลมาแล้วซึ่งเราก็ไม่ต้องไปหาไหนเพิ่มเรียนออนไลน์ครับมันมีข้อดีก็คือไม่เข้าใจหรืออันไหนฟังไม่ทันย้อนหลังไปดูได้เราสามารถบริหารจัดการหรือแบบ manage เวลาตัวเองได้มีผลมากๆเลยครับเพราะว่าพอเราไปสอบภาพครูที่เราเคยเรียนที่OpenDurianครับก็คือแบบแทรกเข้ามาในหัวเลยว่าเออข้อนี้แบบเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยอย่างผมเนี่ยผมยื่นแพทย์ยื่นทันตะผลที่ออกมาก็คือติดทั้งแพทย์ติดทั้งทันตะเลยขอบคุณติวเตอร์ทุกคนมากๆครับที่ทำให้ผมแบบติดคณะแพทย์แล้วก็ขอบคุณที่มีคอร์สดีๆแบบนี้สำหรับน้องๆต้องการความคุ้มต้องการแบบคุณภาพนะครับก็แนะนำ OpenDurian เป็นอีกทางหนึ่งนะครับเพราะว่ามันคุ้มจริงๆครับผมไม่เสียดายเงินเลยครับที่จ่ายไป
พร้อมสอบเข้ามหาลัย ครบจบที่ OpenDurian TCAS สมัครเลย